ลดไขมันได้มากสุดกี่โลโดยที่กล้ามเนื้อเราไม่หาย ช่วงนี้ถ้าเราตามข้อมูลสุขภาพนะครับ เราก็จะเห็นว่าเฮ้ยคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้แบบโฟกัสที่เราน้ำหนักแล้วนะ เราจะเห็นว่าคนที่หุ่นดีๆเนี่ยเขาจะโฟกัสลดไขมันมากกว่าดูตัวเลขบนตาชั่ง ถ้าเราอยากเป็นคนที่ซิกแพคชัดหุ่น lean นะครับ เราก็ต้องมีกล้ามที่เยอะแล้วก็ไขมันที่น้อยถูกไหม แล้วเราจะลดไขมันยังไงให้มากที่สุดโดยที่ไม่เป็นลดกล้ามเนื้อ ทุกคนก็น่าจะทราบอยู่แล้วใช่ไหมว่าถ้าสมมุติว่าเรากินน้อยไปเนี่ยหรือออกกำลังกายหนักเกินไปเนี่ยเราก็มีความเสี่ยงที่กล้ามเนื้อจะหายได้เหมือนกัน มาดูกันครับว่าเราจะลดไขมันได้มากสุดกี่โลในหนึ่งเดือน โดยที่ไม่กระทบกับกล้ามเนื้อของเราครับ มีงานวิจัยหนึ่งครับผมเขาสรุปมาเลยว่าเราสามารถลดไขมันได้มากสุดเนี่ยหกสิบเก้ากิโลแคลอรี่ต่อหนึ่งกิโลไขมันต่อหนึ่งวันครับพูดง่ายๆก็คือถ้าเรามีไขมันเยอะเราก็จะสามารถลดได้เยอะ แต่ถ้าเรามีไขมันน้อยกว่าเพื่อน เราก็จะลดได้ช้ากว่าเพื่อนนั่นเองใครอยากรู้วิธีคำนวณร่างกายตัวเองว่าลดไขมันได้กี่โลต่อเดือนนะครับก็กดติดตามซันจิไว้นะแต่เดี๋ยวซันจิจะสรุปมาให้ก่อนนะครับว่าไอ้หกสิบเก้าแคลเนี่ยต่อเดือนอ่ะมันเยอะขนาดไหน สมมุติว่าเราเป็นคนที่อ้วนมากครับหนักร้อยโล แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ไขมัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือแบบเสี่ยงเป็นโรคต่างๆเพียบเลยนะครับแทบจะครึ่งหนึ่งของร่างกายเป็นไขมันอ่ะโหดมาก ถ้าเรามีหุ่นแบบนี้นะเราจะสามารถลดไขมันได้มากสุดต่อเดือนอยู่ที่ สิบถึงสิบสอง โลครับแต่ถ้าเราไม่ได้ตัวเท่านั้นเราอาจจะเป็นคนทั่วไปหนักสักแปดสิบหรืออย่างตัวเท่าซันจิเนี่ยก็จะอยู่ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายเนาะตอนนี้ผมหนักหกสิบกิโลมีไขมันอยู่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คำนวณออกมาแล้วเนี่ยซันจิจะลดไขมันได้เยอะที่สุดต่อเดือนอยู่ที่ สองจุดเก้า กิโลเท่านั้นครับถ้าเป็นผู้หญิงที่ตัวเล็กกว่าก็จะลดได้น้อยกว่านี้แต่เราเห็นอะไรไหมว่ามันไม่ถึงสิบโลเลยนะยิ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยอยู่แค่ หนึ่งถึงสอง โลแค่นั้นเองฉะนั้นครับถ้าเราเห็นใครตั้งเป้านะแบบลดเดือนละห้าโลสิบโลแบบเต็มแม็กเลยหรือมีอาหารเสริมที่เคลมว่ากินไปเลยลดสิบโลต่อเดือนอะไรเงี้ยอย่าไปฟังครับให้เราอิงตามนี้เราจะ safe กว่าลดไขมันได้โดยที่กล้ามไม่หายหรือว่าหายน้อยลงด้วยครับ